สาวกรี๊ดสนั่นเอเชีย ไบร์ท ชาอึนอู กลัฟ เฟรมพระเจ้าที่แท้ทรู ก่อนหน้านี้สปอยออกมาแล้วซุปตาหล่อชาวไทย ไบร์ท วชิรวิชญ์ เตรียมโคจรมาเจอกับซุปตาดังแดนกิมจิ ชาอึนอู ในงาน เอ็ม ที วี ณ ประเทศญี่ปุ่นในเดือนพฤศจิกายน งานนี้หนุ่มไบร์ทยังได้ชวนเพื่อนซี้สุดฮอตกลัฟ คณาวุฒิมาร่วมแรปในเพลง แซด Movie เรียกเสียงกรี๊ดแฟนคลับสนั่นฮอกันเลยทีเดียว เท่านั้นไม่พอหนุ่มไบร์ทกลายเป็นศิลปินหนุ่มคนแรกของไทยที่สามารถคว้ารางวัลใหญ่ในเวทีระดับโลก เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ จี สองพันยี่สิบสาม สาขา Best Asia Celebrity อีกด้วย และล่าสุดมีการปล่อยภาพสามหนุ่ม ไบร์ท วชิรวิชญ์ กลัฟ คณาวุฒิ และชาอึนอู ร่วมเฟรมกันสาดออร่าความหล่อสะพรั่งฉบับหนุ่ม เก้าสิบเจ็ด ลาย แบบไม่ยอมใครกันเลยทีเดียวครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ